สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกซีวิลนะ วันนี้ก็อยู่กับ อี พี ที่ สิบสาม นะ ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องคิดเลข ไม่สามารถบันทึกโปรแกรมได้เนี่ยคือแบบไหนนะครับ จะเป็นแบบ เครื่องเลขวิทยาศาสตร์ หรือว่าจะเป็นเครื่องคิดเลขของแม่ค้าตลาดสดนะครับ มันแตกต่างกันยังไง แล้วก็เราควรที่จะ นำเครื่องคิดเลขแบบไหนเข้าห้องสอบนะครับ ก็ จากประสบการณ์ของผมนะครับที่ไปสอบเนี่ยก็ มีไปสอบที่ที่หนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เอาเครื่องคิดเลขเข้าได้ แต่เครื่องคิดเลขนะ ต้องเป็นเครื่องคิดเลขที่ไม่สามารถที่จะบันทึกโปรแกรมได้นะครับ ซึ่งเครื่องคิดเลขที่ไม่สามารถบันทึกโปรแกรมได้มันจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ จริงๆมันก็คือเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ที่เราใช้ในการทำข้อสอบตอนเราเรียนมหาลัยแหละครับ แต่ว่าด้วยสมัยนี้เองอะครับเครื่องคิดเลขมันไปไกลแล้วมันมันสามารถที่จะบันทึกสูตรบันทึกโปรแกรมต่างๆได้นะครับ แต่อย่างตอนที่ผมเรียนจบมาเนี่ยอันยังไม่มีนะอ่าแต่ว่ายุคนี้เหมือนมันเริ่มจะมีแล้วก็คือแบบมันเมมสูตรเมมอะไรได้หมดเลยแล้วก็เราแค่ใส่ค่าตัวแปรแล้วมันก็จะไอ้นี่ออกมาเลยคือเราไม่จำเป็นต้องจำสูตรอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าเขาก็เลยเน้นย้ำว่าห้ามบันทึกโปรแกรมได้นะครับ ส่วนเครื่องคิดเลขนะหน้าตามันเป็นยังไงนะครับที่เครื่องคิดเลขที่ไม่สามารถบันทึกโปรแกรมได้แล้วก็ผมเอาเข้าห้องสอบจริงๆนะครับก็คือมันจะเป็นอันนี้ครับ นะนี่ครับ ก็จะเป็นในรุ่นเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะครับ รุ่นนะครับ เอฟ เอ็กซ์ เก้าเก้าหนึ่ง อี เอช Plus นะครับ ก็ เมื่อก่อนนะครับตอนรุ่นที่ผมใช้มันจะเป็นอันนี้ นี่นะครับ กดเข้าไปดูได้ไหม อ่ะเนี่ยครับ อันนี้คือรุ่นที่ผมใช้ตอนตอนตอนเรียนอยู่มหาลัยก็ใช้อันเนี้ยครับอันเนี้ยเป็นรุ่นรุ่นที่หนึ่งนะครับอืมหน้าตาแบบนี้น่าจะยังทุกคนน่าจะยังมีอยู่มั้งอืมผมไม่แน่ใจนะ อ่าแต่แต่ถ้าคนซื้อรุ่นหลังๆเนี่ย ก็คืออันนี้จริงๆผมใช้ตั้งแต่ตอนเรียนปวชแล้วนะ แล้วก็อันเนี้ย อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ละเป็นรุ่นสองก็คือเหมือนรุ่นแรกมันเลิกผลิตอ่ะเขาเลยผลิตรุ่นสองออกมานะครับมันจะเป็นอย่างนี้ละ จะเป็นอย่างนี้แทนนะครับแต่ว่าฟังก์ชันอะไรก็เหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับอืม อันนี้นะครับจะเป็นเครื่องคิดเลข ที่ผมใช้เข้าห้องสอบนะครับก็ถ้ามาดูจากข้อมูลพื้นฐานนะครับมันก็จะบอกอยู่นะครับเนี่ยครับคุณสมบัติ ตั้งโปรแกรมไม่ได้นะครับประเภทผลิตภัณฑ์ก็คือตั้งโปรแกรมไม่ได้นะครับ พวกนี้นะครับก็คือสามารถนำเข้าห้องสอบได้นะแบบวาดกราฟไม่ได้อะไรเงี้ยครับอ่ะอันเนี้ยก็คือสามารถเข้าห้องสอบได้นะครับแต่มันก็จะมีรุ่นที่แบบเออมันมันบันทึก ข้อมูลได้นะครับเดี๋ยวนะ บันทึก ข้อมูล นี่ เนี่ยครับ เนี่ยราคามันก็จะแพงหน่อย เอาจริงๆดูจากราคาก็น่าจะรู้แล้วแหละ เครื่องคิดเลขที่เราใช้ทั่วไปมันราคาแบบ ตอนนั้นผมซื้อเจ็ดร้อย อืม เดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่เนี่ย พันสาม อันนี้ก็น่าจะ ไม่รู้อะ อืม แต่ พัน พันหน่อยๆอะ แต่ถ้าเครื่องคิดเลขที่มันเมมอะไรได้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยราคามันจะแบบแพงๆเลยอะไรเงี้ย อ่า นั่นแหละครับ ส่วนถ้าไม่มั่นใจก็ให้ลองเอาชื่อรุ่นของเครื่องคิดเลขเราครับ ไป ลอง search ดูใน Google ก็ได้ครับ ว่ามันบันทึกโปรแกรมได้ไหม อ๋อ แล้วก็ผมก็จะเล่าว่า โอเค ครับ ผมก็จะเล่าในส่วนของ เอ่อ ที่ผมได้ไปทำการสอบมาเนาะ ก็คือบางคนก็อาจจะแบบ โอ้ เออ ก็มีเครื่องคิดเลขที่มันบันทึกโปรแกรมได้อะ แล้วไงอะ จะใช้ไม่ได้เหรอ โห ซื้อมาตั้งแพง ก็ ผมเคย อ่า ผมยกตัวอย่าง สอง ที่แล้วกันนะ ก็คือที่แรกที่ผมเคยไปสอบเนี่ย ก็คือเขาบอกเอาเครื่องคิดเลขที่ไม่บันทึกโปรแกรมเข้าได้ ผมก็เอาเครื่องคิดเลขอันเนี้ยเข้าไปนะ ก็ก่อนขึ้นห้องสอบเนี่ย เขาจะมีคนที่แบบว่ามาตรวจเครื่องคิดเลขเราอะครับ ก็คือการ การเข้าห้องสอบเนี่ย คือเอาฝาเครื่องคิดเลขเข้าไม่ได้นะ เอาได้เข้าได้ตัวเครื่องคิดเลข แล้วก็เขาจะมากดดูเมมเราอะครับ แต่อย่างเครื่องคิดเลขผมอะมันไม่มีเมมอยู่แล้ว อ่า ก็ไม่เป็นไร คือเขาก็ลองเช็คดูอะไรเงี้ย คือถ้ามันมีเมมอะ เหมือนมันกด กดคำว่าโหมด แล้วมันจะมีคำว่า memory หรืออะไรเนี่ยแหละ อ่า แต่ว่าของผมมันไม่มีอยู่แล้ว คือเขาก็เช็ค เช็ค อะไรวะ เขาก็เรียก เขาเรียก เออ เขาก็เช็คดู เอาไม่มีเขาก็ปล่อยผ่าน แต่เหมือนไม่แน่ใจนะว่ามีคนเอาเครื่องคิดเลขที่บันทึกโปรแกรมเข้าไปหรือเปล่า แต่คือเหมือนเขาจะมีการแบบเคลียร์เมมอะ ก็คือแบบว่าเขาก็จะไปดูใน memory ว่าแบบ เออ มีไหม ถ้ามีเขาก็จะลบทิ้ง แล้วก็เข้าห้องสอบได้เหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ อ่า ผมก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่าดุลยพินิจของผู้เข้าสอบ อ่า ผู้คุมสอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนี่ย บางคนก็เข้าได้ บางคนก็บอกก็ อ่า บางคนเขาก็จะอาจจะแบบ เออ ก็ อ่า ตัวอะไรวะ กฎมันบอกแบบเนี้ย เออ ก็คือเข้าไม่ได้อะไรเงี้ย อ่า ก็แนะนำว่า อ่า safe safe ก็คือเอาไอ้เครื่องคิดเลขที่ผมบอกเนี่ย ที่ผมเคยเอาเข้าเนี่ย ก็เข้าไป ก็ ก็ได้นะครับ แล้วก็ ส่วนผมแนะนำอีกทีนึงแล้วกัน ก็คือ อย่างที่บอกมันเป็นดุลยพินิจของผู้คุมสอบเนาะ คือ มันก็เดาอะไรไม่ได้เลยอะ แต่ safe safe อีกอันนึงคือไปหาเครื่องคิดเลขแม่ค้ามา แม่ค้าตลาดสดมาติดไว้หน่อย ซื้อ Shopee ก็ได้ผมซื้อมา ห้าสิบ บาทเองมั้ง อันจิ๋วเดียวเอง เออ คือ คือเอามาให้แบบว่า ให้เอา เอามาแบบเป็นแผนสำรองอะ เอาเป็นว่ายังไงกูต้องได้กดเครื่องคิดเลขอะ ถ้าแบบไม่ให้เข้าจริงๆอะ แต่คือข้อสอบวิศวกรโยธาส่วนใหญ่มันใช้เครื่องคิดเลขแม่ค้านี่น่าจะ เหนื่อยอะ เพราะว่า เออ แบบมัน บางทีมันเราตั้งสมการเงี้ย อย่างผมตอนจะสอบเงี้ย ผมก็ ตั้งสมการแล้วก็กด Shift Solve หาตัวแปร x เลยอย่างเงี้ยแบบอืม เร็วๆเลยไม่ได้ย้ายข้างไปย้ายข้างมา แต่ถ้าเป็นแม่เครื่องคิดเลขตลาดสดเนี่ย มันอาจจะต้องย้ายข้างกดหารกดคูณเองอะไรเงี้ยซึ่งกว่าจะได้คำตอบก็อาจจะใช้เวลานานนะ นั่นแหละ แต่มีติดมีติดไว้อีกอันนึงน่าจะดีกว่า ถ้าสมมติว่าที่ไหนที่เขาบอกว่าสามารถเอาเครื่องคิดเลขที่ไม่สามารถบันทึกโปรแกรมเข้าห้องสอบได้เนี่ย ก็ให้เอาเครื่องคิดเลขที่ผมบอกไปเนี่ยแหละรุ่น เอฟ เอ็กซ์ เก้าเก้าหนึ่ง อี เอส Plus เนี่ยเข้าไปเลยน่าได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีเครื่องคิดเลขแม่ค้าตลาดสดเนี่ยติดไว้หน่อย เผื่อเผื่อใน just in case ว่าแบบเราก็ไม่รู้ไง เอาเอาชัวร์ไว้ก่อนนะ แล้วก็แม่ค้าตลาดสดมันก็มีหลายรุ่นอีกนะ มันจะมีรุ่นที่แบบ กดบวกลบคูณหารได้อย่างเดียว นะบางรุ่นก็ถอด square root ได้ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเอาแม่ค้าตลาดสดเอาที่มันถอด root ได้ด้วยนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะต้องถอดนะ อย่างข้อ basic ง่ายๆ อย่างแบบ อาร์ ซี Design อย่างเงี้ย เออ มัน มันก็มี มีการถอด square root แล้วนะ อะไรเงี้ย เออ ถ้าแบบเหมือนนะว่าเขาให้เอาเครื่องคิดเลขตลาดสดเข้าจริงๆเนี่ย แล้ว มันไม่มี square root อย่างเงี้ย ก็อาจจะทำคำนวณข้อนั้นไม่ได้นะ เออ ก็ลองแนะนำดูครับ ประมาณนี้แหละนะสำหรับ เครื่องคิดเลขไม่สามารถบันทึกโปรแกรมได้เป็นแบบไหน แล้วก็รวมถึง อ่า รวมถึงประสบการณ์ที่ผมเคยเจอนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็หวังว่าการเอาเครื่องคิดเลขเข้าห้องสอบนะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถทำข้อสอบผ่านคำนวณได้ทุกข้อนะครับ สาธุ สวัสดีครับ